บ้านบ่อหมัน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองกะปุ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี มีการสร้างคลังอาหารชุมชน โดยรณรงค์ให้คนในชุมชน ช่วยกันปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ผล และปลูกพืชสมุนไพรตลอดสองข้างทาง ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร อีกทั้งทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชน สามารถต่อยอดด้วยการนำไปขาย เป็นการสร้างรายได้ และลดรายจ่าย เพื่อขจัดความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำในชุมชน เพื่อการพัฒนาชีวิตที่ดี นำไปสู่การเป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร